สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพุทธทุกท่าน วันนี้หมอลังแพทย์หญิงดวงทิพย์สุนทรเลขา จะมาอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคในหมวดเรื่องของปัญญาในพระพุทธศาสนานะคะ วันนี้ตั้งใจจะมาทำคลิปโดยการอ่านวิปัสสนาญาณที่ลำดับที่หกนะคะ จากทั้งหมด สิบหก ลำดับของวิปัสสนานะคะ ลำดับที่หกชื่อว่าภยตูปัฏฐานญาณ ภยตูปัฏฐานญาณก็จะอ่านจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ เล่มที่สาม ภาคปัญญา ปริเฉทที่ ยี่สิบเอ็ด ปฏิปทาญาณวิสุทธินิเทศ ทีนี้ถามว่าภยตูปัฏฐานญาณอันเป็นวิปัสสนาญาณที่หกนั้นหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือเป็นปัญญานะคะ คือวิปัสสนาทั้ง สิบหก นั้นก็คือปัญญานั่นเอง แต่ว่าเป็นปัญญาที่มีความรู้แตกต่างกันนะคะ เริ่มตั้งแต่วิปัสสนาที่หนึ่งก็คือปัญญาในพระพุทธศาสนาที่เข้าใจเรื่องของนามธรรมและรูปธรรม ตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้แค่ปัญญาขั้นการฟังนั้น ถ้าเกิดว่าเราฟังเข้าใจ เราตั้งใจฟังนะคะ ฟังโดยที่ได้ยินได้ฟังทุกคำตามที่ทรงแสดงเอาไว้ในพระไตรปิฎกหรือว่าในคัมภีร์มาตรฐานเนี่ยค่ะ จิตก็เป็นมหากุศลญาณสัมปยุตแล้วนะคะ คือเป็นไปเพื่อการภาวนาแล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิขั้นวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ ถ้ามีความเจตนาตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะเดินทางไปถึงการแทงตลอดอริยสัจสี่ สิ่งที่ตั้งใจนี้นะคะ ก็คือเป็นกรรม เป็นกุศลกรรมที่ประกอบด้วยปัญญานะคะ สามารถที่จะนำไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ด้วย แม้เพียงเราฟังเฉยๆนะคะ ด้วยความเคารพ ก็ทบทวนวิปัสสนา สิบหก ระดับนะคะ คือ หนึ่ง นามรูปปริเฉทญาณ เป็นปัญญาขั้นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งรู้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าตั้งใจ ตั้งใจฟัง ตั้งใจค้นคว้าเรียนรู้ สะสมต่อจิ๊กซอว์ในใจไปเรื่อยๆ ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ค่ะ หนึ่ง นามรูปปริเฉทญาณ สอง ปัจจยปริคหญาณ อันเป็นเรื่องราวของปัจจัยนะคะ เช่น ปัจจัยที่หนึ่งคือเหตุปัจจัย หมายถึงเจตสิกหกดวงนะคะ คือแบ่งเป็นฝ่ายกุศลสาม แล้วก็อกุศลสาม คือตัวความโลภความโกรธความหลง แล้วก็ความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง อันนี้เป็นเหตุปัจจัยของกุศลจิตหรืออกุศลจิตที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีความโลภความโกรธหรือความหลงมาประกอบในจิต จิตที่เป็นอกุศลจิตที่เป็นไปกับเรื่องของความติดข้องหรือว่าความโกรธ หรือความหลงก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้แหละค่ะเป็นความรู้เรื่องของวิปัสสนาญาณจะต้องรู้ปัจจัย ยี่สิบสี่ ปัจจัยค่ะ วิปัสสนาญาณมี สิบหก นะคะ คือ หนึ่ง นามรูปปริเฉทญาณ สอง ปัจจยปริคหญาณะ สาม สัมมสนญาณะ สี่ อุทยัพพยญาณ ห้า ภังคญาณ หก ภยตูปัฏฐานญาณ เจ็ด อาทีนวญาณ แปด นิพพิทาญาณ เก้า มุญจิตตุกัมมัญญตาญาณ สิบ ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ สิบเอ็ด สังขารุเปกขาญาณ สิบสอง อนุโลมญาณ สิบสาม โคตรภูญาณ สิบสี่ มัคคญาณ สิบห้า ผลญาณ สิบหก ปัจเจเวคขณญาณ ก็วิปัสสนาญาณ สิบหก ระดับนะคะ เป็นเรื่องของวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ เป็นเรื่องของการเจริญอบรมปัญญาให้มีขึ้นในใจนะคะ โดยตั้งต้นที่ต้องรู้จักนามธรรมและรูปธรรมอย่างละเอียดก่อนนะคะ ทีนี้วิสุทธิมรรคเป็นทางสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้น มรรคแปลว่าทาง ทางมีหลายทางนะคะ จะไปพรหมโลกก็จะต้องเจริญฌานสมาบัตินะคะ ถึงจะเป็นทางที่พาไปสู่พรหมโลก ทางไปนรกก็คือการล่วงอกุศลกรรมบท ทางไปสวรรค์ทางไปสุคติก็คือการให้ทานการรักษาศีลต่างๆนะคะ ในขั้นต้นๆ หรือการอบรมเจริญสมถะวิปัสสนาแต่ไม่ได้ถึงฌานจิตหรือไม่ได้ถึงโลกุตระ เหล่านี้ก็เป็นเหตุพาไปสู่สุคติภูมิได้เช่นกันค่ะ วิสุทธิมรรคหรือหนทางไปสู่พระพระนิพพานอันเป็นธาตุที่บริสุทธิ์นั้น พระพุทธองค์ทรงแบ่งออกเป็นเจ็ดอย่างนะคะ หรือเรียกว่ารสเจ็ดผลัด คืออันที่หนึ่งศีลวิสุทธินะคะ คำสอนของพระพุทธองค์สอนให้เรามีศีลให้เราปฏิบัติคุณธรรมขั้นศีลด้วย ซึ่งแม้กระทั่งศีลก็เป็นเรื่องยากแล้วนะคะ หนึ่งศีลวิสุทธิ สองจิตตวิสุทธิ ก็เป็นคำสอนสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้เราอบรมจิตให้สงบจากนิวรณธรรมที่กุ้มลุมจิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงมาในรูปแบบต่างๆนะคะ วิสุทธิเจ็ดก็คือ หนึ่ง ศีลวิสุทธิ สอง จิตตวิสุทธิ สาม ทิฏฐิวิสุทธิ สี่ กังขาวิตรณวิสุทธิ ห้า มัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิ หก ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ เจ็ด ญาณทัศนวิสุทธิ ก็วันนี้จะมาอ่านวิปัสสนาญาณลำดับที่หกนะคะ ภยตูปัฏฐานญาณ ซึ่งในวิสุทธิมรรคท่านตรัสเอาไว้ ท่าน ท่านบอกเอาไว้นะคะว่า วิปัสสนาญาณลำดับที่หก เจ็ด และแปด จริงๆคืออันเดียวกัน คือเป็นเรื่องของการเห็นโทษเห็นภัยแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายนะคะ คือภยตูปัฏฐานญาณ อาทีนวญาณ แล้วก็นิพพิทาญาณ จัดอยู่ในอันเดียวกันค่ะ ก็ เอ่อ ภยตูปัฏฐานญาณอยู่ที่หน้า สามร้อยสี่สิบสาม ถึง สามร้อยสี่สิบห้า นะคะ นิดเดียวเองไม่ยาวนะคะ ข้อหก ภยตูปัฏฐานญาณ เมื่อโยคีนั้นเสพอยู่เนืองๆ ทำให้เกิดขึ้น ทำให้มากๆ ซึ่งภังคานุปัสสนา มีนิโรธคือความสิ้นไป ความเสื่อมไป ความแตกดับของสังขารทั้งปวงเป็นอารมณ์อยู่อย่างนี้ สังขารทั้งหลายซึ่งมีความแตกดับบรรดามีอยู่ ในภพสามกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณฐิติเจ็ดสัตตาวาสเก้า ทุกหนทุกแห่งก็ปรากฏเป็นที่น่ากลัวมาก เช่นเดียวกับสีหะ พยัคฆ์ เสือเหลือง หมี เสือดาว ยักษ์ รากสด โคดุ สุนัขดุ ช้างดุตกมัน อสรพิษร้าย ก็ลองจินตนาการดูนะคะว่า ท่านทรงใช้คำเพื่อให้เรานึกออกนะคะว่าความเป็นปัญญาที่เห็นภัยในนามธรรมและรูปธรรมที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้ในขณะนี้นะคะ หรือในอดีตก็ตามหรืออนาคตก็ตามที่เราจะต้องมีขันธ์อีกเนี่ย พวกนี้เป็นภัยทั้งสิ้นเลยนะคะ โคดุสุนัขดุช้างดุตกมันอสรพิษร้าย สายฟ้า ป่าช้า สนามรบ และหลุมฐานเพลิงที่ลุกโชติช่วงเป็นต้น ปรากฏเป็นที่น่ากลัวมากแก่บุรุษขลาด ผู้ปรารถนาดำรงชีวิตอยู่โดยสุขสบาย เมื่อโยคีนั้นเห็นอยู่ว่าสังขารทั้งหลายที่เป็นอดีตก็ดับไปแล้ว ที่เป็นปัจจุบันก็กำลังดับอยู่ ถึงแม้สังขารทั้งหลายที่จะเบิกบังเกิดขึ้นในอนาคตก็จะดับไป ดังนี้ ณ ที่ตรงนี้ญาณชื่อว่าภยตูปัฏฐานญาณบังเกิดขึ้น จะเห็นได้นะคะว่าภยตูปัฏฐานญาณนั้น มองเห็นความเป็นภัยของอุปาทานขันธ์ห้าในสามกาลทั้งอดีตอนาคตแล้วก็ปัจจุบัน ก็อยู่ในฐานะของความเป็นภัยด้วยกันทั้งหมดนะคะ ปัญญาสามารถรู้อารมณ์ในอดีตก็ได้ในอนาคตก็ได้ อุปมาภยตูปัฏฐานญาณด้วยสตรีมีลูกสามและสตรีมีลูกสิบเอ็ด ในการที่ภยตูปัฏฐานญาณบังเกิดขึ้นนั้นมีอุปมาดังต่อไปนี้ สมมุติว่าสตรีผู้หนึ่งมีบุตรชายสามคน เป็นผู้มีความผิดในพระพระราชา พระราชาตรัสสั่งให้ลงโทษตัดศีรษะของบุตรชายทั้งสามนั้น สตรีผู้นั้นได้ไปยังตะแลงแกงพร้อมกับบุตรบุตรชายทั้งสามด้วย ทันใดนั้นเขาก็ตัดศีรษะของบุตรชายคนโตของเธอ แล้วเตรียมการตัดเพื่อตัดศีรษะของบุตรชายคนกลาง สตรีนั้นเห็นศีรษะของบุตรชายคนโตถูกตัดไปแล้ว และเห็นศีรษะของบุตรชายคนกลางกำลังถูกตัดอยู่ ก็ทอดอาลัยในบุตรชายคนเล็กเสียได้ว่า แม้พ่อคนเล็กนี้ก็จักเป็นเช่นเดียวกับบุตรชายทั้งสองนั้นนั่นแล ในการอุปมานั้นการที่โยคีเห็นความดับของสังขารที่เป็นอดีต ก็เปรียบเหมือนการที่สตรีผู้นั้นเห็นศีรษะของบุตรชายคนโตถูกตัดไปแล้ว การที่โยคีเห็นความดับของสังขารทั้งหลายที่เป็นปัจจุบัน ก็เปรียบเหมือนการที่สตรีนั้นเห็นศีรษะของบุตรชายคนกลางกำลังถูกเขาตัดอยู่ การที่โยคีเห็นความดับของสังขารทั้งหลายที่จะบังเกิดขึ้นแม้ในอนาคต ก็เปรียบเหมือนการที่สตรีผู้นั้นทอดอาลัยในบุตรชายคนเล็กว่า ถึงแม้พ่อคนเล็กนี้ ก็จักเป็นเช่นเดียวกับบุตรชายทั้งสองคนนั้นนั่นแล เมื่อโยคีนั้นเห็นอยู่อย่างนี้ ณ ที่ตรงนี้เกิดภยตูปัฏฐานญาณ ต่อไปหน้า สามร้อยสี่สิบสี่ มีอีกอุปมาหนึ่ง ซึ่งเล่าว่า สตรีผู้มีปกติเป็นคนมีลูกบูดเน่า คลอดลูกออกมาแล้วสิบคน ในสิบคนนั้น ตายไปแล้วเก้าคน คนหนึ่งกำลังจะตายอยู่ในอ้อมแขน อีกคนหนึ่งคนที่สิบเอ็ดยังอยู่ในท้อง สตรีนั้นเห็นลูกเก้าคนตายไปแล้ว และคนที่สิบก็กำลังจะตาย จึงทอดอาลัยในลูกคนที่อยู่ในท้องได้ว่า ถึงแม้เจ้าคนที่อยู่ในท้องนี้ก็จะเป็นเหมือนลูกทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละ ในอุปมานั้น การที่โยคีเห็นความดับของสังขารทั้งหลายที่เป็นอดีต ก็เปรียบเหมือนการที่สตรีนั้นรำลึกถึงความตายของลูกทั้งเก้าคน การที่โยคีเห็นความดับของสังขารทั้งหลายที่เป็นปัจจุบัน เปรียบเหมือนการที่สตรีนั้นเห็นความที่ลูกตนอยู่ในอ้อมแขนกำลังจะตายอยู่ การที่โยคีเห็นความดับของสังขารทั้งหลายที่เป็นอนาคต เปรียบเหมือนการทอดอาลัยในลูกคนที่อยู่ในท้องของสตรีผู้นั้น เมื่อโยคีนั้นเห็นอยู่อย่างนี้ในขณะนี้กำลังเกิดภยตูปัฏฐานญาณ แต่ภยตูปัฏฐานญาณกลัวหรือไม่กลัว ตอบว่าไม่กลัว เพราะว่าภยตูปัฏฐานญาณนั้นเป็นแต่เพียงไตร่ตรองอยู่ว่า สังขารทั้งหลายที่เป็นอดีตก็ดับไปแล้ว สังขารทั้งหลายที่เป็นปัจจุบันก็กำลังดับไป สังขารทั้งหลายที่เป็นอนาคตก็จะดับไป ดังนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงเปรียบเสมือนบุรุษผู้มีดวงตา แลดูหลุมถ่านเพลิงสามหลุมที่ใกล้ประตูเมือง ตัวเขาเองไม่กลัว เขาเป็นแต่เพียงเกิดความไตร่ตรอง อยู่ว่าคนทั้งหลายใดๆจักตกลงไปในหลุมทั้งสามนี้ ทุกคนจักได้รับทุกข์ไม่น้อยเป็นแน่ ดังนี้เท่านั้นฉันใด ก็หรือว่าเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีดวงตาแลดูหลาวสามเล่ม คือหลาวไม้ตะเคียนหนึ่ง หลาวเหล็กหนึ่ง หลาวทองหนึ่ง เขาปักไว้เรียงกันอยู่ตัวเองมิได้กลัว เป็นแต่เพียงบุรุษนั้นไตร่ตรองหรือรู้สึกเสียวอยู่ว่า คนทั้งหลายใดๆจักตกลงไปบนหลาวทั้งหลายนี้ ทุกคนจักเสวยทุกข์หาน้อยไม่ ดังนี้อย่างเดียวเท่านั้นฉันใด ภยตูปัฏฐานญาณก็ฉันนั้นเช่นกัน ญาณะเองมิได้กล่าว เพราะว่าญาณนั้นเป็นแต่เพียงไตร่ตรองอยู่ว่า สังขารทั้งหลายในภพนั้นสาม ซึ่งเปรียบด้วยหลุมถ่านเพลิงสามหลุม และเปรียบด้วยหลาวสามเล่ม ที่เป็นอดีตก็ดับไปแล้ว ที่เป็นปัจจุบันก็กำลังดับ ที่เป็นอนาคตก็จักดับเป็นแน่ ดังนี้แต่อย่างเดียวเท่านั้น แต่เพราะสังขารทั้งหลายที่กำลังดำเนินไปอยู่ในภพสาม กำเนิดสี่ คติห้า วิญญาณฐิติเจ็ด สัตตาวาสเก้า ทุกหนทุกแห่ง เป็นสังขาร ถึงแล้วซึ่งความพินาศไป เป็นของที่มีภัยอยู่เฉพาะหน้า ปรากฏแก่ญาณนั้นโดยความน่ากลัวแต่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นจึงเรียกญาณนั้นว่าภยตูปัฏฐานญาณ อนึ่ง ในความปรากฏโดยความน่ากลัวของญาณนั้นดังกล่าวมานี้ มีบาลีแปลความได้ดังต่อไปนี้ ถามว่า เมื่อโยคีมนสิการอยู่โดยความไม่เที่ยง อะไรปรากฏโดยความน่ากลัว เมื่อมนสิการอยู่โดยความเป็นทุกข์ โดยความเป็นอนัตตา อะไรปรากฏโดยความน่ากลัว ตอบว่า เมื่อโยคีมนสิการอยู่โดยความไม่เที่ยง นิมิตปรากฏโดยความน่ากลัว เมื่อมนสิการอยู่โดยความเป็นทุกข์ ความเป็นไปของสังขารปรากฏโดยความน่ากลัว เมื่อมนสิการอยู่โดยความเป็นอนัตตา ทั้งนิมิตและความเป็นไปปรากฏโดยความน่ากลัว ดังนี้ คำว่านิมิตในบาลีนั้นหมายถึง นิมิตคือสังขาร คำว่านิมิตนี้เป็นชื่อเรียกสังขารทั้งหลายโดยเฉพาะ ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน เพราะว่าเมื่อโยคีมนสิการอยู่โดยความไม่เที่ยง ก็เห็นแต่มรณะคือความร้อน อย่างเดียวของสังขารทั้งหลาย เพราะการเห็นแต่ความดับนั้น นิมิตจึงปรากฏแก่โยคีนั้นโดยความน่ากลัว คำว่าความเป็นไปหมายความว่าความเป็นไปในรูปภพและอรูปภพ เพราะว่าเมื่อโยคีมนสิการอยู่โดยความเป็นทุกข์ ก็เห็นแต่ความบีบคั้นเฉพาะหน้าเนืองๆอย่างเดียวของความเป็นไป แม้ที่ยกย่องกันว่าเป็นความสุข เพราะเหตุนั้น ความเป็นไปของสังขารทั้งหลายจึงปรากฏแก่โยคีนั้นโดยความน่ากลัว แต่เมื่อโยคีมนสิการอยู่โดยความเป็นอนัตตา ก็เห็นแม้ทั้งสองอย่างนั้นคือทั้งนิมิตและความเป็นไปของสังขาร เป็นของว่าง เป็นของเปล่า เป็นของศูนย์ ไม่มีเจ้าของ ไม่มีผู้นำ เป็นประดุจบ้านร้าง และเป็นประดุจพยับแดด และคนทันพระนคร ในวงเล็บวิมานในอากาศวงเล็บปิดเป็นต้น เพราะเหตุนั้นนิมิตและความเป็นไปทั้งสองจึงปรากฏแก่โยคีนั้นโดยความน่ากลัวด้วยประการฉนี้ จบภยตูปัฏฐานญาณ ก็เป็นปัญญาที่เห็นโทษภัยของ สังขารนะคะ คือ มีภยตูปัฏฐานญาณเป็นวิปัสสนาญาณที่หก ก็จะมีปัญญาระดับวิปัสสนาญาณก่อนหน้านั้นคือภังคญาณเป็นเหตุใกล้นะคะ ทุกอย่างคือจะต้องทำแล้วแล้วเล่าๆก็คือจะต้องพิจารณาบ่อยๆนะคะ รอบเดียวไม่พอ ก็ วันนี้ขอจบการอ่านภยตูปัฏฐานญาณไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทำยาวๆเดี๋ยวเพื่อนๆไม่มีสมาธิฟัง ก็คอยติดตามวิปัสสนาญาณลำดับที่ห้าในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณและขออนุโมทนาทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ